ตกอ่ะ
ไม่ค่อยเจอเลย
อุ้ย กระต่าย ไม่กระต่ายก็เนิร์ดไม่เนิร์ดก็ปืนไม่ปืนก็
<laughs> มีอยู่3ตัวงั้น
เออ
นัมเบอร์ซิส <laughs> ยังไม่มา
ที่หลักๆอ่ะ เพราะว่ามันต้องการพื้นที่โล่ง กับพื้นที่ต่ำน่าจะเป็นกระต่ายมันก็ปืนหลักๆอะ
กูก็ต้องการพื้นที่โล่งเหมือนกัน
ให้เดานะ เออ อาจจะแหวกแนวเป็นไมเคิลก็ได้
ไมเคิลสูบไงสูบโล่งๆพอกูขั้น3แล้วโล่งๆกูแตก
เออ
อาจจะ
ไมเคิลนี่แกล้งคนสนุกนะไม่รู้ป่ะ
ไมเคิล
เออ
แบบโล่งๆอ่ะ
แบบ เออแบบเดินไปใกล้ๆก็ดูด
โอนี้เปล่า
ใครมาบังก็ขั้นสามเออใช่
โอนี้ก็ได้นะเล่น รอจึกอย่างเดียว เนี่ยผมเปิดโหลดทิ้งไว้เนี่ยหุบไปปุ๊บกดมันต้องเล่นยาวๆแล้วแม่งกระตุก ได้กระท่อมโลหิต ฉันง่วงโอ้โหงับเครื่องจัดเต็ม
งับเครื่อง
กระต่าย
เห็นปะเดาไว้ผิด
มึงเอามาอย่างนี้มึงก็ชนะอยู่แล้วแหละ มึงจะต้องคิดอะไรอีกวะ โหไอเครื่องกลางเนินตรงนั้นน่ะมึงจะไปปั่นไหม เฮ้ยตรงนี้ไม่งับ
มีให้กูนะ
เอ้า นี่ไงกูเจอแล้วเต็มไฟ มันกำลังมาทางกูอ่ะ ชิบหายแล้ว โดนมาปอน เข้าตู้ได้ไหมปอน
เฮ้ยผู้หญิงตู้ไหนอะ
ไอ้เหี้ยเซียนเกิน
เพื่อนเพื่อนปัดสอง
อยู่กับกูเนี่ย
แต่เสร็จ โอ้โหเพื่อนปัดระเบิด แล้วไป
อยู่กับกู อะไรวะ เล่นอะไรของมันวะเนี่ย
โอเค
เติมขวาแล้วบอล โอเค อันนี้กูเดินมาให้มึงไอ้นี่เองแหละ
เวรละ
กว่ามึงจะมาแล้วก็มาให้เขาตีอีกกู <laughs> ยุกได้เป็นเครื่อง เมื่อกี้ดึงนานอยู่นะเนี่ย หนึ่งไม่ได้แล้วต้องฮิวตัวเองก่อนวะ ผมขอความช่วยเหลือไปตั้งแต่ต้นๆแล้ว สองว่ะ ดี
หาอยู่หาอยู่หาอยู่
มึงทำอะไรอยู่อะตู้เหรอ
แอบตู้อยู่มันหาอยู่ กำลังเสียเวลาพามั่วแล้วพามั่วแล้ว
<laughs>
มีสตีเหล็กโอเคจบ
มึงโดนตีเทียวล้มอยู่แล้วเนี่ย มันเอามึงวะล่ะแค่นั้นเอง
ไม่เก็บขวานอยู่ ว้าว
เอายังอะ
เอาแล้ว
กลางแมปอะเห็นละ
ใช่ เจอเพื่อนเจอเพื่อนเจอเพื่อน
เปลี่ยนไปเรื่อยเลยเหรอ
เออ
ไอตัวเมื่อกี้เนี่ยเลยแต่ว่าเปลี่ยนตัวเฉย
โอ้เพื่อนด้วยเกิน
เบียดเบียนเปล่าวะน่ะ
ลงไม้เลยนะไม่เบียดเบียนอยู่บ้านใหญ่
กูเก่งพอไอ้สัส มาดิตีกูเฮ้ยต้องตีกูเออมึงต้องตีกูเท่านั้น เดดฮาร์ด ดึงเพื่อนได้ไหมน่ะ
อยู่ผม
กำลังกลับไปดึง มึงจะคานไปไหนอะเพื่อน เฮ้ย มึงจะคานออกมาทำไมวะมีกำบังก็ดีอยู่แล้วโอ้ยเหงาแท้เนาะ กูตายว่ะแถวเนี้ยปอน อะไรวะ ต้องขวานเท่านั้นมึงอะ ไม่เท่าไหร่
ก็ได้พี่ว่าจะเสร็จ
เติม <laughs> ขวานเล็กไม่ได้นะน้อง สามว่ะ สามแล้วว่ะเคลี้ยงโอ้โหเคลี้ยงไกล
บาร์บีคิว
ตอนนี้อยู่กลางแมป โอ้โห ง้างเคลี้ยงเคลี้ยงมั่ว กลับ ทันทีเลย มึงนี่เหมือนจะหิวแต้มอยู่นะเพื่อน โอ้โห เดทฮาร์ดไม่พุ่ง ไม่ต้องสืบนะใครจะตายอ่ะจูมันขนาดนี้ มีไปฉายปะวะ กูคาโล่ง ง้าง เฮ้ย <laughs> ง้างว่ะ ไอ้เหี้ยนี่คือมาฝึกปลาปอน มาฝึกเคลี้ยงขวานเนี่ย
เออ
ได้เวลาตอบแทนบุญคุณแล้วเพื่อน อะไรของมึงมึงจะชะงักทำเหี้ยอะไร ไม่ได้ปอนกูล้ม เอากูเลยช็อตเนี้ย ไม้ก็เล่นไปแล้วเหรอ
ครับ
โอ้ไอ้เหี้ย กูเดียท้ามาแล้วนะ
เห็นไหมไว้เห็นไหมไว้
มันไม่อุ้มหรอกไอ้เหี้ยเนี่ย ตั้งนานมันยังไม่อุ้มเลย มันจะอุ้มช็อตนี้ได้ไง เฮ้ยทานอสกูทำงานไปนิดนึงแล้วว่ะเสี้ยวนึงแล้วว่ะเพื่อน คือเมื่อกี้ถ้าเพื่อนมันไม่ชะงักอะ ชะงักทำไมไม่รู้นะ ดีครบครึ่ง โอ้อะไรวะเนี่ย มันจะเอานอนสี่กูว่านะอ้าวไม่วะเฮ้ย มันอุ้มคนนั้นวะ ทันปะวะปอน มึงวิ่งไปหามันทำไมเข้าตู้เหรอ
ใช่
อุ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเกม เหี้ย
<laughs> ไม่เจตนา
หลบแล้วยังโดน กูอยากจะไปสโลว์คลิปดูเหลือเกิน แล้วมันไม่ปั่นไฟสักคนหนึ่งอะ อะไรวะ ไม่ปั่นไฟอะ มันต้องปั่นไฟคนนึงแบบนี้ ไม่ได้เรื่องนะเนี่ย
อื้อหือเอาไม้
ใช้ยากเกินว่ะไอ้เพิงเนี้ย
เฮ้ยขยะอย่ามาเลย
อุ้ย หิวตู้เหรอ
มีบาร์บีคิว ใครกำลังคิวอยู่อะ
กูมีต้นไม้อยู่ถ้ามันเคลี้ยงโดนก็เกินไป ต้นไม้กับหินน่ะ
บาร์บีคิว
แล้วกูปั่นไฟบ้าง
เพื่อนปันโซ
เพื่ออะไรนะปั่นสอง
ใช่
กูแล้วแหละแถวนี้
เห็นได้ไงวะ ชาโดว์บอลเหรอ อยู่โซนไกลๆอ่ะ
ไอ้เชี่ยนี่มันง้างตั้งแต่บางโพ
เหมือนตามนะ
ใจร้อนเกิน
ได้เล่นเสาเดียววะ
มึงใช้หลายขวานเกินในการเครื่องกูอะ ขวานหมดแล้ว ไอ้เหี้ยกูโดนจุกอยู่เพื่อนไม่ไปดึงกูไม่จะทำยังไง
ไปแล้ว
สรุปเฟส2เลยเหรอเมื่อกี้
อืม
มึงก็บอกให้เด็กไปช่วยสิไม่มีใครไปดึง มึงไม่คอไง เก็บเดทฮาร์ดก่อน
อยู่รถเหลือง
ไปมาทางกูวะเห็นเหรอ เฮ้ย
เจอผม ไม่เจอแล้ว
มันถอยมันโซนเรื่อยๆอ่ะมันหาเครื่องไปเรื่อยอ่ะมันฝึกปลาเนี่ยรู้เลย ฮิวได้เปล่าอ๋อไม่เจ็บ ไปบ้านเล็กว่ะ ปอมต้องไปปั่นแมทเทพเอ้ยมีคนปั่นอยู่นี่มาตรงสามแถวตรงบ้านเล็ก นู่นน่ะเห็นแสงไฟกระพริบป่ะไปดิ ไล่เขาเด็ด กูมีกล่องด้วยปั่นเร็วเลยอ่ะไอ้เหี้ยแต่กูดูทรงมันล่อมาว่ะเพื่อน ไอ้คนนั้นปั่นล่อเราปั่นตรงนี้เอาปะ ไปไม่ทันหรอก
เครื่องนั้นจะเสร็จแล้ว
เฮ้ยทันปอน ถ้ามันอุ้มอ่ะกูจะใช้ความกล้าหาญนะปอน
ได้
มันไม่อุ้มอ่ะดิเฮ้ยอุ้ม ปอนบล็อกปอนบล็อกพยายามบล็อกพยายามบล็อก ไอ้เหี้ยเอ้ยเดินติด โอ้โหทุเรศ บูชิด ไอ้ปอน เล่นอะไรเสี่ยงๆเรา
ใช้เต็มไม่ได้ใช้ ไม่มีโอกาสได้ใช้เลย
ยอมตาย เอาขวานมันหมดว่ะ โอ้ my god <laughs> มึงไม่น่าเสี่ยง เล่นเสี่ยงเกินเข้าตู้ต่อหน้าเลย โอกาสที่มันจะเก็บขวานก็เยอะ เมื่อเปิดประตูแล้ว
ไม่อยู่แล้วกันคิดว่าเออมันน่าจะทันก็วิ่งไป
แม่งเดินติดตัว killer เมื่อกี้ไอ้ห่าเอ้ยเซ็งว่ะ ถ้าเดินทะลุ killer ไปได้นะไปบังหน้าเสาว่าหลุดเลย โดนจุกหนักไอ้ตัวนี้ โอ้ เฮ้ย
อันนี้พลาดเองอันนี้มันพลาดเอง
มันตีพลาดเองเหรอ
อืมพลาดเอง
เฮ้ยแล้วไอ้คนนั้นไม่มารับวะ อุ้ยเชี่ย ตอนนี้สำคัญ เล่นฉลาดต้องแอบ <laughs> คือมันอ๋อรู้แล้วมันคิดว่าขวาเล็กใส่กูแล้วโดนบอลโล่ปุ๊บมันคลิกซ้ายรัวๆเลยเพื่อจะฟันกูให้นอนตรงนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่มันแป๊กเพราะว่ากูพุ่งเร็วเกินเมื่อกี้ คงนอกเหนือการคำนวณของมันอะอ้าวเฮีย
ไม่มีใครเปิดประตูบ้านเล็ก
โอ้ ไม่มีหรอกก็คนเหลือแค่นี้ไง นั่นแน่ ต้องให้นั่นแล้วมา ได้สอง แทบไม่ได้ปั่นไฟเลยว่ะ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย โอ้ตายเอาไป กลับปะวะ ไม่เอาไอ้เหี้ยออกดีกว่า เนียนไหมปอน ไอ้เหี้ยไม่เนียน มันไม่เนียนว่ะ เฮ้ย กะว่าได้กูแล้วหัวเราะกูดิมึง รีบเดินยัดกูใหญ่เลยมึง ไม่ได้หรอกมึงโดนกูหนักสุดแล้ว โอเคครับ mission